สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็เอฟเฟนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Chateau Chili and Lavender The Bloom นะครับนี่
เรามาดูทุ่ง
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์กันนะครับ ดูแต่ละคน โอ้โห โอ้สวยมาก ดูดิ โอ้เต็มเลย ทุ่งลาเวนเดอร์ นี่มีสองข้าง
ตะกร้านั้นไหมอ่ะ
วันนี้วันแห่งความรัก เฮ้ย เราต้องมาถ่ายดูใกล้ๆ ดอกเขาหอมมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ เดินเข้าไป แบบจะได้กลิ่นเนี่ยดอกลาเวนเดอร์เนี่ยลอยลมมาวันนี้คนก็เยอะมากนะคะ เป็นวันแห่งความรัก ไม่เคยเห็นต้นลาเวนเดอร์เลย เราก็มาถ่ายดู มีดอกคอสมอสด้วยอยู่ข้างนอกให้เราถ่ายรูปกัน เออนี่เราก็เดินเข้าไปดู ความรักของเราเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ <laughs> นี่ที่รักพามาเที่ยว <laughs> นะเดินเข้าไปข้างใน เดินดูบรรยากาศรอบๆสวยมาก วันนี้ท้องฟ้าก็สวย
ผีเสื้อป่ะ
ดอกคอสมอสมา คอสมอส เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูปเนี่ย ลมพัดมาทีเนี่ยแบบหอมมากเลยเนาะป๊าป๊าเนาะหอมกลิ่นดอกไม้อะ โอ้หอมมากเลย เขาเป็นดอกลาเวนเดอร์พันธุ์สเปน ก็มีคนเหนื่อยนะคะ วันนี้เราก็พามาดูดอกลาเวนเดอร์สวยๆ ก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อนนะคะ สวยมากเลย พาเดินดูทุ่งลาเวนเดอร์
ขอบคุณผู้ชายขายน้ำด้านหลังด้วย วันนี้นะคะเชฟ
สวยๆ อ๋อ
มีโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ให้พี่ๆทุกท่าน ให้คุณน้าคุณ
นี่มาดูทุ่งคอสมอส โอ้โห สวยมาก เออ นี่ คนยังไม่ตื่นเลยครับ <laughs> นี่ถ่ายให้ดู สวยๆ เดินเข้าไปดู นี่ก็ เอ่อ ทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วก็ดอกคอสมอส โอ้ ดอกคอสมอสที่นี่เขาต้นใหญ่มาก สวยมากเลย